Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เมื่อวานต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานไม่เข้าเลยนะครับ อาจจะมีเฉียดเฉียดนะครับ มาเรามาคำนวณวันที่ ยี่สิบสี่ พร้อมกันเลยนะครับผม เป็นสูตร สองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ คำนวณไว้แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูที่ฮานอยพิเศษนะครับ ก็จะมี มีเบิ้ลนะครับพรุ่งนี้นะครับมีเบิ้ลนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นห้าวิ่งหนึ่ง พรุ่งนี้นะครับ มาเลขเบิ้ลนะครับ อาจจะมาเบิ้ลนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าผมคำนวณนะครับ มาสิบเอ็ดเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ของฮานอย พิเศษนะครับ คำนวณออกมามีแต่หนึ่งหนึ่งนะครับ มาดูที่ นอยปกตินะครับ ก็จะมี แปดศูนย์ ศูนย์แปด เก้าห้า ห้าเก้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นศูนย์วิ่งหนึ่ง ส่วนนอย วี พี นะครับ ขออภัยนะครับขออภัย นอยเลขเลขวิ่งนอยปกตินะครับ วิ่งเก้านะครับ นอย วี พี นะครับ จะมี เก้าแปด แปดเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ นอย วี ไอ พี นะครับเด่นเจ็ด วิ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ย้ำทุกคลิปนะครับ ให้รวมทุกนอยนะครับไปเล่นแต่ละนอยเลยนะครับรวมกันเลยนะครับไปเล่นแต่ละนอยรวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกต่ำตรงตรงตรงนะครับ แต่บางวันก็ออกสับกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ